ก็เป็นคณะ เกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นขอเรียนเชิญครับ ครับต่อต่อต่อเลยนะครับจุดที่สามกับขอครอบครัวของคุณพ่อโฮมชัยเสนานะครับ ขอเรียนเชิญคุณพ่อโฮมชัยเสนานะครับ ครับชุดที่สี่คุณพ่อหนูทิพย์ ชัยเสนาหมู่สามคุณแม่บรรทม จันทร์ภักดีบ้านผำใหญ่ขอเรียนเชิญครับ คุณพ่อหนูทิพย์คุณแม่บรรทม ครับต่อด้วยจุดที่หาเลยนะครับครอบครัวคุณพ่อสุทธามากมูล ขอเรียนเชิญครับ คุณพ่อสุทธามากมูลต่อด้วยจุดที่หกท่านผู้ช่วยท่องศูนย์นววุฒิผู้ช่วยหมู่สิบบ้านสนามใจ
ครับช่วงนี้ เป็นการที่ว่า เจ้าภาพ ถวาย สวดอภิธรรมในคืนนี้
ต่อด้วย คุณแม่สมหมายแสงน้อยครับเป็นจุดที่เจ็ด ก็จะคุณแม่สมหมายแสงน้อยครับขอ เป็นจุดที่แปดจากคุณครูสุภาพจันทร์ภักดีนะครับ ต่อด้วยจุด ที่เก้านะครับจุดที่เก้าครับ เป็น เป็นจุดร่วมนะครับกับมีประกอบด้วยคุณแม่อ้วนที่ข้างหมู่สาม คุณเอ็มออนปิติโปหมู่สิบคุณแม่สำราญคำนิน หมู่สิบคุณแม่บุภา เศษบุภาหมู่สามแล้วก็คุณณัฐวุฒิ นะครับ เป็นจุดที่เก้ารวมกัน
ไปทางเก่าแล้วพุ่นละ
หนึ่งสองสาม คุณแม่อ้วน คุณเอ็มออนคุณแม่สำราญแม่บุภา คุณเอ็ม คุณณัฐวุฒินะครับ ต่อด้วยจุดที่สิบเลยนะครับคุณพ่อสายลุงเศรษฐบุภาบ้านผำใหญ่ คุณนิตยาบัวดง บ้านเราคู่คุณพ่อปีชาสิทธรบ้านเราคู่ คุณแม่เวิร์นจันแดงบ้านเราคู่แต่บ้านสนามใจคุณแม่ขาวใจเจน่าบ้านเราคู่ขอเรียนเชิญนะครับ จุดต่อด้วยจุดที่สิบเอ็ดเลยนะครับท่านสทบัณฑิตจันทฝึกสท เขตหนึ่งตำบลกกกุง ท่านสทบัณฑิตนะครับ ชุดที่ สิบเอ็ด ชุดที่สองต่อเลยนะครับครอบครัวคุณแม่ผมวัโต ขอเรียนเชิญนะครับ ชุดที่สิบสองครอบครัวคุณแม่ผมวัโต ต่อด้วยชุดที่สิบสี่เลยนะครับ ชุดที่สิบสี่ จะประกอบด้วยคุณ แม่ศรีนวลชัยรัตน์ คุณแม่ทองดีบัวเรื่อง คุณแม่ปางทิพย์อินโตโลนะครับชุดนี้มีสาม ต่อด้วยชุดที่สิบหกนะครับ ท่านสุประวัติจุมจันท่าผู้ใหญ่บ้านบ้านโตผู้หมู่สามขอเรียนเชิญนะครับ ชุดที่สิบเจ็ดต่อนะครับขอเชิญคุณครูคำตันพ้นอาสา เป็นผู้ถวายเป็นชุดที่สิบเจ็ดนะ ต่อด้วยคุณแม่สมรชุดที่สิบแปดคุณแม่สมรบัวเรื่อง เชิญนะครับคุณแม่สมร กระชุดสุดท้ายนะครับ เชิญนะครับท่าน ครอบครัวราชินี ครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับทางในฐานะตัวแทนทางท่านเจ้าภาพ
ช่วงนี้การ
ครับขอบพระคุณท่านพี่น้องที่มาร่วมเป็นเกียรติ
ถวาย
และก็ถวายความปัจจัยแด่พระคุณเจ้า
เป็นเจ้า ถวายปัจจัยแก่
สำหรับคืนนี้นะครับ
พระคุณเจ้าที่ได้ มาตรวจพิธรรมในคืนนี้ก็เป็นว่าเฮ็ดพิธีแล้วนะครับ
วาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปปต
ช่วงนี้พระคุณเจ้าให้พรครับหลังจากที่ เจ้าภาพได้ถิวายปัจจัย
อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะชมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปากันโทปันนรโสยะถามณิโชติระโส
สวดพระอภิธรรมเสร็จแล้วนะครับ พระคุณเจ้าที่ ได้มา ประกอบพิธีนี่ก็เป็นว่า
ยะถา
ให้พร
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติอายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง